น้องโตเกียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปหาจับหนาไอ้วะเนี่ย หลอนจังน่ากลัวจัง EP นี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่าพนางคอย เราจะมาในรูปแบบของความหลอกหลอน นักแสดงเราแบบมีแต่แบบ นักแสดงแบบมืออาชีพ เป็นไงบ้างรับบทหนักเลยนะ
หนักอยู่ครับผมแต่สู้ตาย
สรุปว่าเป็นนักแสดงว่าเป็นแดนเซอร์นี่
เป็นแดนเซอร์เนี่ยแหละครับแต่ทำได้หลายอย่าง
อ๋อ ทำได้หมดทุกอย่าง
นี่ครับผม นี่
อยู่ใกล้ก็ยังหน้าเนียนใช้อะไรนี่
ใช้ฟิลเตอร์ครับใส่
<laughs> หน้าสด
อ๋อนี่ไม่
หน้าสดหน้าสด
ซ้อมเข้มข้นแห้งครับผม
มันวะ เอาบอก FC แน่เสื้อ FC แน่
ครับผม สวัสดีพี่ FC นะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม EP 12 นี่นะครับที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจิ้มลิงจิ้มลิงนะครับผมห้ามพลาด
บทหนักไหม
บทบอกได้ว่าเข้มข้นทุกๆบทบาทตัวละครครับผม อย่าลืมเด้อฝากกันด้วยครับผม
สอบก่อนถ้าแต่เป็นไงบ้างลูก EP นี้
ยากมากค่ะ แต่ว่าก็จะเต็มที่ค่ะ
โอเค
อุ้ยหน้าสดไหม
สแตมไอเอาการเวลาก่อนนะ เอ้ยการละครั้งหนึ่งการเวลา เรือของสแตมแล้วก็ซีแกมแล้วก็ครับ
ใครยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วรีบซื้อเลยเด้อบ้าน เอาบอกพี่น้องมาซื้อบัตรเนี่ยเร็ว FC เป็นแสนเป็นล้านบอกเขามาซื้อ อันนี้ยังของแท้บ่นี่
กะ อันไหน
นี่
ของแท้ละพี่อย่าจับแต่หนูที่ฟ้อง
เอาตีเอา ย่านได้ป่ะนี่
มาซื้อบัตรได้ด้วยครับพี่น้องมาหนาเลี้ยงคือพุทธรูป ได้อยู่โอ้ยหนาแล้วว่ามัน
มัน
บ่อยากว่า มาซื้อบัตรได้ค่ะพี่น้อง
มันเป็นอะไรสปอยนิดๆไม่เป็นอะไรยานบ่
เป็นตะยานแห้งค่ะขนาดดิสันเล่นเองดิสันยังยานเจ้าของอะค่ะคิดเบิงคิดเบิงเอา
น่าจะย่านตั้งแต่แรกละมั้ง
อีหลีบาทละ129 บาทนะครับพี่น้องค่ะมาซอยซื้อซอยเสียเลยค่ะพี่น้องค่ะ
มันเป็นอย่างที่อย่าง teaser บอเพราะ teaser ข้างมาน่ากลัวนะ
มันเป็นแต่ แม่โอ้ย น่ากลัวมากค่ะกันยังมาทั้งเหรียญทั้งงวกเบิงกันย่านเนาะ คิดเบิงเอาค่ะพี่น้องมาซื้อเบอร์บัตรได้ค่ะ129 บาท
ตรงปกใช่ไหม
ต้องอะไรนะ
ตรงปกใช่ไหม
ตรงโปกค่ะบ่เคยโจกตายแค่เขาเหรียญมาจะว่า10กว่าเป็น10 EP แล้วตรงโปกทุกอัน นะคะ
ภาพโปสเตอร์อลังการ
ภาพโปสเตอร์อลังการของแท้กันอลังการด้วยกันค่ะ
ของแท้เด้ ได้เยอะเนาะ
ได้อยู่
ความรักแม่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
ในตากระโทษมากพี่น้อง นาริตะจังดูแคแบร์แคแบร์ตัวใหม่โอ้ยลาบูบูตัวใหม่ ลาบูบูตัวใหม่ค่ะ ลาบูบูตัวใหม่เอาไหมอยากได้ไหม
มีได้สาวา
โอ้ย ลูกใครกับ
ก็รักออกไป คำสัญ ผ่านสายลมโชกโชยและฝนโปรยทุกครั้งไป
อะไร
แต่
บีบคอกันนั่น
เธอเชื่อหรือไม่
ถ้าเป็นพนางคอยบีบคอเจ้า
ที่เธอและฉันเคยเขียนไว้
น้องมากวนหรอ น้องมากวนไหม ให้บอยจัดการเลยไหม อุ้มมันมีอุ้มฆ่ากับอุ้ม หนี
และครั้งหนึ่ง ใน การละครั้งหนึ่ง
คนละเมื่อยแต่ละมือแต่เว้นจะไม่ค่อยเจออย่างเนี้ยพี่น้องเอ้ย
มีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้น
คุยกับไอซีหน่อยเร็ว พี่วิทย์หน่อยเร็ว
สวัสดีครับวิโตเกียวมิวสิกนะครับผม ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันหรือยังครับวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผม129 บาทนะครับแบบชมแบบออนไลน์นะครับแล้วก็ถ้าเป็น
อุ้ยแต่ว่ารอบนี้เลิศ
walk in ก็299 บาทนะครับ
ชอบ ฉากมันแบบ feel แบบ
รอชมเลยนะครับผมวันนี้เรามาซ้อมกันนะครับตอนนี้ ทุ่มเทสุดๆเลยครับบอลบิ๊กจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ
บอยไม่ได้โพสเลย เดี๋ยวคืนนี้ก่อนนอนจะโพสตลอดนี่
โอเคครับรอกลุ่มปิดน่ารักจังเลยขอบคุณนะครับ
ใช่ไหมเนี่ยโพสต์ดึก
ครับผม ยูริก็เล่นด้วยนะครับยูริเล่นกับวิทนี่แหละครับเป็นชาวบ้านเหมือนกันครับ ก้อนคำชื่อก้อนคำ
อันนี้แดนเซอร์นักแสดงนี่
<laughs> แดนเซอร์